ยะถาวะริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตันังอุปกปติ อิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโคภวะอภิวาสนาสีนิสนิจังอุตตาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังพะลัง รัตนัตตยานุภาเวนะรัตนัตตยเตชันสาทุกขโรขพยาเวลาโสกาสันตุตุปัตตวายอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสันโตชยสิทธิตนังลาพังโสถีปาขยังสุขังพระรังสิริอายุจะวันโน จะโภคังวุฒิจะยะสวาจะสวัสสาจะอายุ จะชีวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะตถาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะตถาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะรังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะตถาโสถีภวันตุเต ชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยานิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาพระอุลีกตายานีกตายวัตถุกตายานุติตายาปริจิตายาตุตมาดันตายาอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังขายธรรมโวจะภควาอัตมนังเตภิกขุภควโตปาติตังอาภินันตุนติมันตมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศทั้งสี่ติดจงเป็นกำแพงแก้วเมื่อป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัวอนันตาเสมานาเขเตสมันตาตนัตโยตนัตตาตาสานิสังกัตตานมนิติเตลาขันตุสุลาขันตุสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันตยังพลังอรหันตา นันทเตเชนะลักขังปันธานิสัพพะโส ขอให้โชคดีอยู่วันโนสุขังพลังคิดอะไรขอให้ได้ดังความปรารถนานะ